ก็สวัสดีคุณผู้ชมนะวันนี้ผมกลับมาเล่นเครื่องใหญ่กันอีกแล้ว เครื่องใหญ่เนี่ยครับมีแรม10 จิกอาจจะเป็นเครื่องเดิมมาแหละ แต่ผมแก้ blue screen นะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็ไม่ได้เตรียมอะไรมามากครับ ก่อนอื่นวันนี้ที่ผมจะมาทำอะไรเสียงอาจจะเบาหน่อยนะครับ พอดีวันนี้ผมจะมา showcase ไม่ใช่ showcase หรอก ผมจะมาสอนทำปืนใหญ่ที่ผมวิจัยมาเองครับเพราะว่าเป็นปืนใหญ่ที่น่าจะยิงได้แรงมาก แล้วผมว่าแรงที่สุดเท่าที่ผมผลิตเองครับ โอเค ถามว่าผมจะเสกอะไรมาครับจะเสก structure block มาครับ ฮะ เอามาทำอะไร structure block เนี่ย ผมเอามาโหลดนะครับ ผมตั้งชื่อ Wi-Fi XL Cannon นะครับ กดโหลดมานี่มาแล้ว แล้วกดโหลดนะครับ นี่คือรูปร่างของปืนใหญ่นะครับ ชี้ทางนี้นะครับ ซึ่งผมจะมาสอนวิธีการใช้งานนะครับ ขึ้นมีหน้ามูนี้ครับ ตรงนี้เอไปกดยิงครับ มาดูคุณภาพมันดีกว่ามันจะยิงกันได้ไกลแค่ไหน ดูครับ ออกนอกแมปไปแล้วครับ ดู ผมต้องบินละดูมันครับ โหลดไม่ทันแล้วอะโหลดไม่ทันระเบิดครับ นี่ครับมาระเบิดตรงนี้ครับ มันถือว่ายิงได้ไกลมากนะครับ จากตรงนี้ข้ามหมู่บ้านมา โหไกลมากครับ จะมาถึงตรงนี้ครับ ถือว่าได้ยิงได้ไกลมากนะครับสำหรับปืนใหญ่แค่นี้นะครับ ต่อไปนะครับมันจะมีวิธีการเปลี่ยนโหมดด้วย เช่น ถ้าเกิดว่าเราปรับจนสุดเนี่ย ยิ่งมันแบบว่าอันนี้ปรับสุดมากเท่าไหน มันก็จะยิ่งยิงสูงมากเท่านั้นนะครับ แต่เมื่อกี้ปรับยิงต่ำนะครับคือ ไม่แค่นิดเดียวอะโอเค ต่อไปผมจะมาสอนวิธีการทำไอ้ปืนใหญ่ตัวนี้กันเลย อุปกรณ์ที่เราก็ใช้ก็คือ structure block นี่เก็บไปก่อนนะครับ ก็บล็อกอะไรก็ได้ที่คุณชอบ แต่ขอให้กันไฟครับมันเอาไว้สู้กับสงครามปืนไฟครับทำใน world เล่นๆครับ dispenser ครับ แล้วก็ระเบิดมหาศาลครับ ระเบิดมหาศาลที่จะเก็บไว้ไหนก็ได้นะครับ แต่อันนี้ค่อนข้างเปลืองระเบิดนะครับ แต่ใช้ได้ดีสำหรับการยิงไกล แล้วก็ครีเอทีฟนะครับ แล้วก็ redstone นะครับ repeater ปุ่มครับ จริงๆ stone นี่ผมก็ไม่รู้ว่าใช้กี่อัน ถังน้ำหนึ่งถังครับ ไม่ใช่สิถังน้ำสองถัง ต้องใช้ถังน้ำสองถังนะครับ แล้วก็ป้ายครับ ซึ่งผมลืมอธิบายอย่างหนึ่งของปืนใหญ่ตัวนี้ ปืนใหญ่ตัวนี้เนี่ย ป้ายใช้2อัน ป้ายมาทำอะไร สังเกตไหมครับตรงนี้เนี่ย น้ำเนี่ยมันเอาไปทำอะไรครับ มันไม่ได้เอาอันนี้ผมกดแบบว่ากดจะเลื่อน แต่ยังไม่ได้ออกจากป้ายมันก็เลยจะเป็นตัวดีอยู่ในนี้ไม่เป็นไรครับ คือเราจะให้ระเบิดมาไอ้ตรงนี้ไม่ได้ขึ้นไปหรอก แต่เรากันแบบว่าถ้าเกิดว่าเราปรับเยอะเกิน จริงๆก็ไม่มีปรับเยอะเกินหรอก แต่ถ้าเกิดว่าคุณใส่ repeater ส่วนตรงนี้ไป แล้วคุณประดิษฐ์ไอ้ตรงนี้ขึ้นมาด้วยเนี่ย รับประกันครับ ถึงคุณจะปรับเกินให้มันระเบิดกลางฐานไงมันก็ไม่ระเบิดครับ เพราะมันมีน้ำกันไว้อยู่ แล้วก็ตรงนี้เอาไว้กันระเบิดมันเสยขึ้นมาตรงนี้ครับ โอเค เดี๋ยวมามุ่งมั่นทำเพลงมันเริ่มทำกันเลยดีกว่า ขั้นตอนแรกนะครับก็คือใช้ dispenser วางไว้นะครับ ยัดระเบิดครับ คุณก็ต้องใส่เต็มเนาะ กดเมาส์กลางนะครับ เพื่อที่จะโคลนของนะครับ ได้มาแล้ว จากนั้นนะครับ ฟังดีๆนะครับ กด Ctrl ค้าง กดเมาส์กลาง นี่ครับ กดตัว E สังเกตมันจะมีบวก NPT มาด้วย ซึ่งถ้าเกิดว่าไอ้ dispenser ตัวนี้ถ้าเราวางไปแล้วเนี่ย ระเบิดเต็มครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราทุบแล้วของก็จะหล่น ไม่เป็นไรครับสำหรับผมไม่เป็นไรสำหรับผมนะ เริ่มจากการวาง dispenser ที่บรรจุระเบิดไปแล้วครับ 7 ช่องครับ คุณอาจจะบรรจุระเบิดทีหลังก็ได้พูดวาง dispenser กัน แต่จริงๆมันคือ dispenser บรรจุระเบิดนั่นแหละ จากนั้นก็วางด้านข้างอีก7ช่องครับ ทำไมถึงวางแค่7ช่อง มันเป็นเหตุผลทาง redstone ครับ อ่ะฮะ จริงๆก็วางได้8ช่องนะครับ แต่ผมไม่แนะนำนะครับ เพราะถ้าเกิดว่าจุด8ช่องเนี่ย ไอ้ตรงเนี้ยมันจะจุดระเบิดพร้อมกับไอ้ตัวยิง ฉะนั้นไม่แนะนำครับ อันนี้เป็นปืนใหญ่ขนาดใหญ่ที่สุดที่ผมเคยทำครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นก้อนหิน แล้วก็มี stone slab ตรงนี้เป็นหินธรรมดา แล้วก็ stone slab นี่ครับผมสงสัยมากเลย stone slab เนี่ยนะแป๊บนึง ถังน้ำมันถังเดียวก็ได้ เนี่ยครับ stone slab เนี่ย นี่คือ stone นะครับ เอามา craft เป็น stone slab แบบนี้ได้ ผมงงว่าลายมันเหมือนกันตรงไหน <laughs> งงว่าลายเหมือนกัน แล้วก็ตรงนี้ก็วาง dispenser บรรจุระเบิดนะครับ อะไรก็ระเบิดหมดนะครับ ต่อไปนะครับ วางตรงนี้เหมือนกันนะครับ วางป้ายฝั่งไหนก็ได้ครับ ที่คุณชอบ ผมวางฝั่งนี้ อ่ะฮะ จากนั้นก็ นี่ วางไว้ตรงนี้ แล้วก็ผมจะวางโครงก่อนแล้วกันนะครับ ไปทางนี้ แล้วก็มาทางนี้ วางไว้ทางนี้ไปทางนี้มาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้แล้วก็ไปตรงนี้ เช่นเดียวกันกับอีกทางหนึ่งครับ ต่อมา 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 ต่อมาตึกตึกต่อมา โอเค แล้วก็ใส่น้ำตรงนี้ครับ มันจะพอดีนะครับ แล้วก็ใส่น้ำตรงนี้เหมือนกันนะครับ เชื่อมกันไม่เป็นไรครับไม่ไหลขึ้นนะครับ ต่อไปครับ วาง redstone นะครับ redstone นี่ตรงนี้นี่เว้นไว้เป็น repeater นะครับ ปรับไว้เป็น1ก่อนนะครับ ต่อไปครับ อันนี้เป็น repeater ปรับ3ครับ หมดเลยครับ 2 3 นี่ 1 2 3 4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  ตรงนี้ไม่ต้องใส่นะครับ ใส่ก็ได้ครับ แต่อาจจะระเบิดกลางทางถ้าไม่ใส่น้ำตรงนั้น 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 อ่ะ 4 1 2 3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  4 แล้วก็นี่ครับ เมื่อต่อเรียบร้อยแล้ว ปุ่มกดนะ วาง stone ขึ้นมาอย่างนี้ แล้วก็วางตรงนี้ครอบไว้ไม่ให้ผู้เล่นกระเด็นนะครับ จากแรงอัดจากปืนใหญ่ แล้วก็ใส่ปุ่มตรงนี้ลงไป ซึ่งถ้าเกิดว่า repeater อยู่นี้เราสามารถปรับไปจากข้างบนนี้ วิธีการขึ้นก็ง่ายๆครับ กระโดดขึ้นมาตรงนี้ แล้วก็ขึ้นตรงนี้ แล้วก็ขึ้นตรงนี้ เข้าใจนะ เท่านี้นะครับ เสร็จแล้วครับ ปืนใหญ่ของเราครับ ลองยิงกันเลย What โอ้โห no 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 โทษทีครับ ลืมดู ซึ่งถ้าเกิดว่ามันเกิดระเบิดอย่างนี้ก็มันเป็นระเบิด นี่นอกๆก็ไม่เสียหายกับตัวปืนมาก แต่ก็ถือว่าเสียหายนะ โทษทีครับ ผมลืมต่อครับ อย่าเพิ่งลองยิงนะ <laughs> นี่ครับ ต่อมาอย่างนี้นะครับ ลืม อย่ามาเฟลแบบผมนะครับ ดูคลิปให้จบก่อนค่อยทำนะครับ แล้วผมไม่บอกตั้งแต่แรกล่ะ นี่นะครับ มันจะส่งระเบิดไปเยอะมาก แล้วมันก็ยิงระเบิดไปตูม ไปไหนแล้ววะน่ะ ดู ผมไล่ ทันไหมเนี่ย ผมอะไล่ทัน แต่ map โหลดไม่ทัน ไปครับ ผมขอกลับไปที่เดิมก่อน เบื่อจริงกับการต้องมานั่งบินไปบินมาเนี่ย ซึ่งปืนใหญ่นี้ก็ยิงได้ไกลพอสมควรนะครับ ซึ่งในคลิปนี้ผมก็แถมนะครับ ถ้าเกิดว่าเรามีเป้าหมายครับ เป็น กำแพงหินนะครับ อ่ะ เดี๋ยว ขอคัดก่อนนะครับ โอเคครับ เสร็จแล้วนะครับ นี่คือกำแพงหินนะครับ หนา2ชั้นนะครับ มาลองทดสอบกับปืนนี้กัน ปืนนี้จะยิงระเบิดออกไปทีละ2ลูกนะ ไม่ใช่ลูกเดียวนะ เป็นอีกความดิแบบว่ายูนิคหนึ่งของปืนใหญ่นะครับ อ๋อ ยิงกระเด็นไปโน่น ดี ถ้ามันยังยิงไม่โดนก็ยิงอีกรอบครับ ปรัชญาเหรอ ยิงไม่โดนก็ยิงอีกรอบ รู้สึกว่าผมปรับโหมดสูงไปหรือเปล่า อาจจะสูงไปครับ นี่ครับ ปรับตรงนี้ลงก็ได้ครับ เผื่อมันจะช่วยครับ อาจจะไม่ช่วยหรอก จริงๆผมไม่แนะนำให้ปรับอย่างนี้นะ มันจะทำให้ระบบ เกิดแบบว่า นั่นไง ระเบิดแล้ว ตูม แต่อีกลูกนึงไม่โดนนะครับ ว่าน่าเสียดาย อ๋อกำแพงมันไม่ใช่อะไร มันตั้งไม่โดนปืนใหญ่ครับ อ่ะ ขออีกรอบครับ